สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกันอีกเช่นเคยกับผมก๊อฟ Mega Moto
ผมอุ้ม Mega Moto ครับ
มีของดีมานำเสนอให้กับคุณผู้ชมอีกแล้วนะครับ
ครับ
หลังจากไม่ได้นอนมาหลายวัน วันนี้ก็จะจัดให้ไม่ได้หลับไม่ได้นอนอีกนะครับหลายๆคนอาจจะเห็นอยู่ในกล้องนะเขาเป็นเบนซ์ที่เป็นแบบทรงแบบเขาเรียกอะไรแฮชแบ็กป่ะ
ใช่ทรงแฮชแบ็ก
คือน่ารักตะมุตะมินะครับ
ใช่
และขับดีใช้งานดีมากนะครับในตลาดผมบอกเลยนะจะหาสภาพแบบนี้ยากนะ
ใช่เพราะรุ่นนี้หาสวยๆยากมาก
เพราะ ใช่เพราะจริงๆแล้วเนี่ยผมคัดสภาพรถรุ่นนี้เนี่ยเข้ามาเนี่ยนานมากแล้วแล้วไม่เคยได้มาเลย
ใช่
วันนี้ได้เข้ามาแล้วและเป็นสภาพสวยจริงๆด้วยนะครับมาพบกับเจ้าคันนี้นะครับตัวนี้นะคือเจ้า
ใช่ครับ
Benz นะครับ ดับเบิลยู หนึ่ง
หกเก้า
หนึ่งหกเก้า จะบอกหนึ่งเจ็ดหกตลอดเลย หนึ่งหกเก้า A Class นะครับตัวนี้รหัสเขาจะเป็น เอ หนึ่งเจ็ดศูนย์ และเป็นตัวท็อป Avantgrade ด้วย
ใช่ครับ
รถคันนี้เป็นปี สองพันหก ผิวพรรณสวยงามภายในสวยงามรถพร้อมใช้งานแน่นอน
ครับ
สิ่งที่คุณผู้ชมจะได้รับอีกเห็นไหมฮะป้าย สี่สองสี่หนึ่ง เลขสวยให้ไปด้วยเลย
ใช่
คุณไหมคุณเลขอันนี้ไหม
เป็นเลขทะเบียนใบละไม้เหมือนกับคันหนึ่งเก้าศูนย์ อี สองจุดศูนย์นะ
หนึ่งเก้าศูนย์ อี สองจุดศูนย์ ที่เพิ่งติดจองไป
ใช่
เลขนี้เหมือนกัน
เลขเดียวกันเลย
พี่ที่จองไป
เอาไปจอดคู่กันนะ
ต้องไปคู่กันนะ ผมบอกเลยนะ ได้สองคันเลขเดียวกันนะ
ใช่ครับ
<laughs> ไปชมสภาพกันเลยดีกว่าครับ
ครับ
มาครับจะพาคุณผู้ชมนะครับ มาชมสภาพเจ้า A Class คันงามคันนี้นะครับ มาดูกันนะครับว่าเขางามจริงหรือเปล่าครับ
ใช่ครับผม ครับผมเริ่มด้านหน้าเลยนี่โลโก้อันนี้จะเป็นแบบดาวจมนะครับผมซึ่งปกติแล้วถ้าเป็นดาวจมนี้จะบ่งบอกถึงความวัยรุ่นความสปอร์ตของเจ้า Mercedes benz เลยนะครับ
ครับ
โลโก้ยังสภาพสวยงามเลยนะแล้วก็กระจังหน้าตรงกลางก็ยังเงาสวยงามมากเช่นกันนะครับแล้วก็โลโก้เบนซ์ที่กระจังหน้าก็ยังเงาสวยงามมากเช่นกันนะ
ครับ
อันนี้ที่พี่ก็บอกแล้วให้กับรถไปเลยก็คือทะเบียนสเสือททหารสี่สองสี่หนึ่งกรุงเทพมหานครนะครับผมต้องบอกว่าสวยไม่พอนะอันเนี้ยผลรวมดีมากด้วย
ดีมากอีกแล้ว
นี่นี่สอเสือททหารสี่สองสี่หนึ่งมีผลรวมในระดับดีมากเลยนะครับผมอันนี้ก็จะเหมาะสำหรับนักธุรกิจนักวางแผนงานโครงการต่างๆถือว่าเป็นผลรวมที่ดีมาก
ครับ
อ่ะสำหรับมาตรนักธุรกิจเอาไปใช้เลยก็ได้ผลรวมทะเบียนดีมากด้วยนะครับผมก็ให้กับตัวรถไปเลยนะครับเรือนไฟหน้าก็สภาพใสสวยงามเลยมาพร้อมกับตาไฟหน้าโปรเจคเตอร์ด้วยนะครับผมกลางคืนก็สว่างไสวแน่นอนนะครับคิ้วโครเมียมมีกันชนแนบสนิทสวยงามไฟตัดหมอกยังมีมาให้ครบๆทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับ
อ่า ครับ เขาเรียกสีอะไรเนี่ย
ผมว่าแบบเป็นเทาแบบนกพิราบพลบุรีอารมณ์ประมาณนั้น
ควันบุรี นะ ดูดีอ่ะ
ใช่
สวยนะครับ
ต้องบอกว่าสีเทาเฉดแบบนี้ก็เป็นสีที่ดูแลง่ายด้วยเพราะบางทีเราไปจอดคุกฝุ่นนะก็ยังเห็นไม่ค่อยชัดด้วยนะครับผม
ครับ
ก็ถือว่าเป็นสีที่สวยและดูแลง่ายด้วยนะครับล้อแม็กเขาเลยเป็นลายห้าก้านออกแนวสปอร์ตแบบนี้สภาพล้อแม็กก็ยังถือว่าสวยงามอยู่นะครับผมยางก็ยังใช้งานได้อยู่นะครับ
ครับ
แล้วก็อย่างพี่ก๊อฟบอกเลยเป็นตัวท็อป Avantgarde นะเห็นว่านี่ตัวโลโก้ Avantgarde ก็ยังอยู่ครบนะครับที่กระจกข้างด้านข้างเลยก็จะมีไฟเลี้ยวที่กระจกมาให้ด้วยนะครับผมก็ยังสภาพดูดีสวยงามเลยนะ
ครับ
แล้วก็คิ้วด้านข้างที่ประตูด้านหน้าขวาด้านหลังขวาก็ยังแนบสนิทสวยงามมากๆเลยนะแล้วก็อยากให้ดูสีฟิล์มนะนี่เป็นแนวแบบเขียวของเขานะครับผมก็สไตล์รถยุโรปแล้วกันก็ยังดูดีอยู่นะครับ
ครับ ทรงเขาเนี่ยอาจจะดูเล็กแต่ผมบอกเลยนะครับที่นั่งด้านในห้องโดยสารเนี่ยไม่ได้เล็กนะ
จริง
ดูดีนะ
คือตอนแรกผมไม่เคยได้ลองนั่งหรอกแต่พอได้ลองไปนั่งได้ลองขับเฮ้ยรู้สึกเลยว่าเห็นรถไซส์อย่างเงี้ยเฮ้ยนั่งข้างในแล้วมันโป่งอ่ะผมสูงแล้วจะเจ็ด
ครับ
headroom ผมมันมันเหลือเป็นกำปั้นอ่ะ
ใช่ครับดูทรงดิ
นี่ไหมเห็นไหมอย่างเงี้ย ตรงช่วง head ตรงเนี้ยเห็นปะกว้างนะเวลานั่งไปทำให้ทัศนวิสัยการขับนี่ดีมากๆเลยนะครับผมแล้วก็ด้วยสไตล์รถของเขาเองเนี่ยถ้าคุณผู้ชมใช้อยู่ในเมืองเป็นหลักเลยนะ
ใช่ครับ ครับ
โหดีมาก
ดีครับ
มันจะรู้สึกกระฉับกระเฉงมากแล้วบางทีเราไปจอดเที่ยวห้างที่มันแบบช่องจอดเล็กๆเนี่ยโอ้โหถอยจอดฟึบสบายมากแน่นอนนะครับ
ถูกต้องครับ
แล้วก็ด้านหลังเลยก็โป่งไม่แพ้ด้านหน้าเช่นกันนะครับผมมิติตัวถังดูดีมากๆเลยนะล้อแม็กด้านหลังที่เป็นรอยห้าลายห้าก้านเขานะครับล้อแม็กก็ถือว่าดูดีสวยงามอยู่นะครับผมแล้วก็ยังยังใช้งานได้นะครับ
ด้านหน้าฝั่งด้านซ้ายของเขานะครับคุณผู้ชมครับ
นะบอกเลยว่าสวยไม่แพ้ด้านขวาแน่นอนนะครับสภาพเลนไฟก็ยังใสสวยงามอยู่นะครับผมมาพร้อมกับตาโปรเจคเตอร์ด้วยเช่นกันนะครับผมกลางคืนก็สว่างไสวแน่นอนคิ้วโครเมียมแนบสนิทสวยงามไฟตัดหมอกด้านซ้ายก็ยังมีมาให้กันอยู่ครบๆนะครับ
ครับ
ล้อแม็กด้านหน้าฝั่งด้านซ้ายห้าก้านเขาก็ยังล้อแม็กสภาพดูดีสวยงามอยู่นะยางมิชลินเขาก็ยังถือว่าใช้งานได้อยู่นะครับ
ครับ
ภาษีคันนี้เป็นสามมีนาคมสองพันห้าร้อย ห้า หกแปด ก็ใช้กันยาวถึงปีหน้าได้เลยนะครับ
โอ้โหยาวไปเลยนะครับ
ยาวๆเลยแล้วก็นี่โลโก้ Avantgarde ฝั่งข้างซ้ายก็ยังอยู่ครบเช่นกันนะกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยวมาให้ด้วยก็ยังสภาพใสสวยงามอยู่นะครับคิ้วโครเมียมที่ประตูหน้าซ้ายประตูหลังซ้ายก็แนบสนิทสวยงามทั้งหมดแน่นอนนะครับผมแล้วก็พวกคมสันทิ้งประตูนี่ตรงเป๊ะสวยกริบทั้งคันเลยแล้วก็สีสันคันนี้บอกเลยคุณผู้ชมได้ไปไม่ต้องทำสีเลย
ไม่ต้องเลยครับ
สวยงามมากทั้งคัน
สีสวยทั้งคัน อย่างที่ผมบอกไปว่าคันนี้ผมได้รถมาก็คือสวยแล้วนะ
ใช่ ก็ได้มาอย่างเงี้ยแล้วก็ไปเช็ค
ใช่
service เบื้องต้นให้แบบพร้อมให้คุณผู้ชมพร้อมไปใช้งานได้แค่นั้นเองก็พื้นฐานมาถือว่าสวยมากแล้วสำหรับคันนี้นะครับล้อแม็กด้านหลังเลยล้อแม็กก็ยังถือว่าสภาพยังสวยงามอยู่เช่นกันนะครับผมยางที่เป็นของเจ้ามิชลินเขาก็ยังพร้อมใช้งานได้นะครับ
ครับ ด้านหลังของเขานะครับบั้นท้ายของเขานะครับ สิ่งแรกที่ผมจะให้คุณผู้ชมดูก่อนเลยก่อนดูไฟนะครับ
ครับผม
กระจกเขาบานใหญ่เบ้อเริ่มเลย มันถึงดูโปร่งไง
ใช่ ใช่แล้วเวลาเรามองจากกระจกมองหลังมาใช่ไหม
ครับ
ทัศนวิสัยตรงนี้โปร่งๆอย่างนี้ก็ทำให้เวลามองด้านหลังนี่ง่ายมากด้วยนะครับ
และมีปัดหลังมาให้ด้วยนะครับ
ใช่แล้วใช้งานได้ปกติเลยนะครับไฟท้ายฝั่งด้านซ้ายเลยนี่ใหญ่โตอลังการสภาพสวยงามมากๆเลยนะครับผมไม่มีแตกร้าวรายงานสภาพใสใหม่กริบเลยนะครับ
ครับ
เอ หนึ่งเจ็ดศูนย์ โครเมียมเงาอยู่ครบทุกตัวอักษรเลยแล้วก็อันนี้ดาวลอยติดคุณผู้ชมไว้นิดนึงแล้วกันผมสั่งอันใหม่มาให้แล้วแหละแต่เขายังเดินมาไม่ถึงทางมาไม่ถึง
อ่า แล้วอันนี้มันเป็นอะไรเนี่ย
นี่
ไหน
มันตะขิดตะขวงใจมากเลย
แค่เนี้ย
ใช่แต่เรามีอันใหม่มาแล้ว
มึงสั่งใหม่มาเลย
สั่งใหม่มาแล้วแต่ว่ายังเดินทางมาไม่ถึง
โอ้โห
วันนี้คุณผู้ชมมารับรถก็ได้ดาวอันใหม่ไปเลยโครเมียมเงาไว้
ดาวมีรอยแค่เนี้ย
เปลี่ยนไปเถอะ
เออ
ไหนๆมันสวยทั้งคันแล้วแหละ ก็เดี๋ยวจัดการให้อันนี้นะครับผมแล้วก็ไฟท้ายฝั่งด้านขวาเลยก็สภาพสวยงามมากเช่นกันไม่มีแตกหักร้าวลายงาเลยนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ตัวโครเมียมด้านหลังนี่เห็นไหมทางซ้ายทางขวาสวยงามเลยนะครับแล้วก็ปลายท่อที่เป็นสีโครเมียมเงาสวยงามมากเช่นกันนะครับ
ครับ
พี่กอบว่ารถที่เป็นทรงฮัชแบ็กเนี่ยสัมภาระด้านหลังจะขนาดไหน
มันพับเบาะได้ใช่ไหม
อ่ะดู
เฮ้ย
นี่ขนาดยังไม่พับเบาะนะ
นี่ยังไม่พับนะ
นี่ไม่ได้นี่ยังไม่ได้พับนะ
โอ้โห ดูดิ
ก็ถือว่าลึกแล้วก็มีความสูงพอตัวประมาณนึงเลยนะ
กระเป๋าเดินทางเข้าได้อ่ะ
ใช่แล้วก็อยากใหญ่กว่านั้นก็เอาแกะตัวม่านม่านบางตาตรงนี้โอออกได้นะแต่ว่าอันนี้ก็ยังอยู่นะสำหรับคุณผู้ชมที่ไม่ได้ใส่ของเยอะแต่อยากให้บังตาสัมภาระที่อยู่ในนี้นะครับผมกางออกใช้งานได้ปกติอยู่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตเก็บก่อนนะดึงฟลุปเก็บไปแค่นี้เลยแล้วก็อันนี้จะเป็นตัวพรมกระดานเดิมของเขานะครับเปิดออกมาเลยฟลุปนี่คุณผู้ชมก็จะเจอล้ออะไหล่อยู่ในนี้นะครับผมผมชุดซองเครื่องมือที่อยู่ฝั่งนี้นะ
ครับ ครับล้ออะไรเขาเป็นแบบเฉียงแบบนี้เหรอ
แล้วก็ ใช่เพราะว่าเขาวางมาด้วยสรีระการดีไซน์ของเขาเขาในยุคนั้นเขาอยากให้ใส่มียางอะไหล่อยู่ในนี้อยู่
เออแปลกเว้ย ปกติล้ออะไรเนี่ยจะลงไปแบบตรงๆ
ใช่
อันนี้เขาจะเฉียงขึ้นมาหน่อยนึง
เฉียงมาจากโรงงานแบบนี้นะ
จ้า
อันนี้คือดีไซน์ของเขานะครับผมส่วนต่อฝั่งด้านซ้ายข้างนี้เลยพี่ก๊อฟนี่เห็นโลโก้ไหมชุดปฐมพยาบาล
ครับ อ่า
เปิดออกมาเลยนี่คุณผู้ชมก็จะเจอแม่แรงแล้วก็ตัวสามเหลี่ยมฉุกเฉินแล้วก็ถุงชุดเครื่องมือปฐมพยาบาลในนี้ก็ยังมีอยู่นะครับ
โอ้โหดูดิ ครับ
ไอ้อันเนี้ยมันเป็นกิมมิคเล็กๆนะพี่ก๊อฟผมชอบมากเลย
อ่า
รถผมจริงๆอ่ะไม่มีอ่ะผมต้องหาใส่นะ
ใช่
อันนี้ นี่
อะไรอ่ะ
ที่แขวนถุงแกง
ไหนวะ
นี่ เอาไว้แขวนถุงแกงตรงนี้
อันนี้คือ <laughs> ฝรั่งกินแกงด้วยเหรอ
<laughs> ก็บางทีด้วยรถมันเป็นแบบ activity บางทีมันต้องแบบมีอะไรใส่เข้าไปเพื่อที่จะแบบคล้องหรืออะไรอย่างงี้นะ
เออ บ้านเรานี่แหละถุงแกงแต่อย่างอื่นฝรั่งเขาคงคล้องอย่างอื่นเออ
ของอื่น บ้านเราแขวนถุงแกงก็เราแบบคุณผู้หญิงหรืออะไรบางทีมีอะไรอยากแขวนก็นี่นะเก็บเรียบร้อยดีๆมากเลย
ครับ สไตล์แม่บ้านนะ
ใช่แล้วแล้วก็
คันนี้ใครซื้อให้แม่บ้านเนี่ยผมบอกเลยประทับใจแน่นอน
เหลือให้ลูกไปเรียนมหาลัยนะ
ใช่ครับ
โอ้ยสวยหล่อกันเลยทีเดียวนะครับผมแล้วก็ตัวขอนี่ยังมีครบสี่จุดทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับมาทีนี้รถสไตล์นี้เบาะมันก็ต้องพับได้ใช่ไหมนี่เดี๋ยวผมจะพับให้ดูว่ามันสามารถพับได้แบบเรียบไปเลยนะนี่
ครับ
ฟึบลงไปเลยข้างนี้ด้วยขออนุญาตนะครับ
โอ้โห เป็นแพลตฟอร์มเรียบแบบนี้นะครับคุณสามารถใช้งานได้อเนกประสงค์มากเลยนะครับเห็นไหมฮะ
ดูดิ พอพับแล้วมันเรียบเป็นแบบ flat floor ไปเลยอะ
ไปตีกอล์ฟเอาถุงกอล์ฟเข้าได้เลย
โอ้ยหรือว่าถ้าใครชอบแบบสายแบบชอบขนของเยอะๆเนอะหรือบางทีเป็นแบบพ่อค้าแม่ขายที่แบบต้องไปตลาดแล้วแบบอยากได้รถดีๆเป็นเบนซ์เป็นเบนซ์เป็นอะไรอย่างเงี้ย
ครับ ครับ
เฮ้ยใส่ขายของใส่อะไรได้อเนกประสงค์ดีมากนะ
เฟี้ยวเลยลึกนะ
ใช่
อย่าทำเป็นเล่นใบใหญ่เลย
นี่นี่ แล้วที่ผมบอก headroom มันเหลือเยอะเนี่ยดูนะผมสูงร้อยเจ็ดสิบเจ็ด
ครับ
ผมเข้าไปนั่งอย่างเงี้ย ดูดิ
ดูดิ
หัวติดที่ไหนอะดูดิเหลือเป็นกำปั้นอะ
โป่งหัวไม่ติดเลยนะครับ
ไม่ติดนี่นั่งหลังตรงด้วยเนี่ยอะเห็นปะ
อ่ะเป็นไง
เหลือเป็นกำปั้นอะ
อย่างที่ผมบอกว่าดูจากข้างนอกเนี่ยไซส์เล็กแต่เข้ามาข้างในเนี่ยไม่ขี้เหร่เลยนะครับ
ใช่แล้วแล้วขนาดพับพับเบาะแบบราบงี้ไว้ด้วยนะซึ่งคิดดูถ้าเอาตัวนี้ขึ้นแล้วคุณผู้ชมนั่งจริงๆอ่ะ
มันโป่งนะครับ
headroom นี่ยิ่งเหลือยิ่งกว่าเลยนะ
ครับ
เดี๋ยวให้ดูต่อในรถได้เลยครับ
มาชมทางด้านเครื่องยนต์ของเขากันบ้างนะครับแม่เครื่องยนต์หน้าตาแปลกว่ะ
ครับผม ใช่
ไม่เหมือนเบนซ์รุ่นอื่นที่เรารีวิวกันมาเลยว่ะ
ใช่ครับผมก็เครื่องยนต์เขาจะเป็นรหัส เอ็ม สองหกหก นะครับผมเป็นเครื่องยนต์เบนซินสี่สูบเรียง
ครับ
หนึ่งพันเจ็ดร้อย ซีซี นะครับ
ครับ
ก็บอกได้เลยว่าเครื่องยนต์ตัวนี้เดินทางไกลได้น้ำไม่ดันควันไม่ไหลแน่นอนแล้วก็เดินทางด้วยระบบน้ำมันล้วนไม่เคยติดแก๊สเลยนะครับผม
ครับ
ก็บอกเลยว่าถ้าใครใช้ในเมืองนะบอกว่าเครื่อง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ตัวนี้ผมว่ากำลังดีนะ
ใช่ครับ
เพราะใช้ในเมืองเนี่ยบางทีต้องเร่งแซงนิดๆในเมืองละกันก็อัตราเร่งมาก็ดีกระฉับกระเฉงเลยนะครับผมหรือว่าถ้าใช้แบบในเมืองจ๋าจริงๆก็ยังถือว่าค่อนข้างอยู่ในเกณฑ์ค่อนข้างประหยัดน้ำมันสำหรับ body ตัวถังแบบนี้ด้วยนะครับผม
ครับ
แล้วก็ความเดิมด้านหน้าเขาเลยนี่ warning เดิมอยู่นะครับผมแล้วก็สติกเกอร์มอกอันนี้เป็นมาตรฐานนำเข้ามาของเบนซ์ไทยแลนด์นะครับมีอยู่ครบเช่นกันนะนี่ด้านหน้าเลย warning ลูกใหญ่อยู่กันครบๆเลยนะครับ
ไฮไลท์ก็ภายในอีกโคตรสวยผมบอกเลยจะหาตัว
ใช่แล้ว
A Class สภาพสวยๆแบบนี้อย่างที่ผมบอกไปนะครับยากนะครับ
ใช่แล้วครับ
นี่ครับแผงประตูทุกอย่างของเขานะครับอยู่ในสภาพที่ดีและสวยงามนะครับตัดด้วย trim สีบรอนซ์นะครับลำโพงทุกอย่างสวยงามไม่มีแตกหักนะครับ
ใช่แล้วครับ
อ่าจัดไปครับ
มากระจกไฟฟ้าเลยนะครับ ลง นี่ขึ้น ลื่นๆใช้งานได้ปกติเลยนะครับ
ครับ
อ่าลงด้านข้างที่เดี๋ยวปรับไฟฟ้าให้ชมนะครับเดี๋ยวก็ไปกระจกนิดนึงได้ไหมพี่ก๊อฟ
ครับ
จำได้ไหมที่เราเคยรีวิวพวกสไตล์เบนซ์ Avantgarde ไป
อ่า
เห็นว่าตรงนี้มันจะมีเป็นแบบ texture รูปไปมันจะมันเหมือนมันเป็นตัวปั๊มนูนขึ้นมานะ
ครับ
ลายพวก Avantgarde มาอย่างนี้ก็ดูดีสวยงามมากนะครับผมและลายเขายังคมชัดมากด้วยนะครับ
อย่าลืมนะเป็นท็อป Avantgarde นะครับเป็นท็อปนะไม่ใช่ตัว low นะครับ
ใช่แล้วครับ มาปรับค่าไฟฟ้านะครับซ้าย ขวา ขึ้น แล้วก็ลงครับผมใช้งานได้ครบปกติเลยนะครับ
ให้คุณผู้ชมได้ดูภายในเขาดูสิครับ เบาะหนังอยู่ในสภาพที่ดีและสวยงามนะครับ เห็นไหมฮะนี่คือเบาะเดิมจากโรงงานนะครับ
ใช่แล้ว
อ่าไม่ขาดเลยนะครับ
ใช่ครับ
ระบบไฟฟ้าให้มาด้วยนะครับ
นี่เลยเดินหน้ามาเป็นไง ถอยหลัง แล้วก็กระดกเบาะนะครับ ขึ้น แล้วก็ลง แล้วก็พนักพิงนะครับ ขึ้น แล้วก็ลงนี่พี่ก๊อฟตรงนี้ไหนๆก็อยู่ตรงเบาะนิดนึงได้ไหม
ครับ
เฮ้ยช่องตรงข้างเนี่ย
อ่า
ไม่เคยเห็นรุ่นไหนเขาใส่มาให้นะ
เออ
อันนี้นั่นผมว่าดีใจดีไซน์ออกมานี่เอาใจแบบสาวๆหรือสายของกระจุกกระจิกที่ชอบวางกันเลยนะ
ตลับปงตลับแป้ง
เออวาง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 กันไปหรือว่าครีมวางเข้าไปตรงนี้นะ
ใช่ครับ
ก็บอกเลยว่าช่องนี้เออมันมีมันก็อเนกประสงค์ดีนะ
ครับมาต่อกันที่ด้านคอนโซลกันบ้างนะครับคุณผู้ชมครับคอนโซลอยู่ในสภาพที่ดีและสวยงามมากนะครับ
ครับ
ช่องแอร์ของเขาไม่มีแตกหักนะครับ
ใช่แล้วนี่ตรงกลางก็สภาพสวยงามมากเลยนะ
เห็นไหมฮะ กลิ่นข้างในอ่ะเวลาเปิดมาคันนี้มันมีความละม้ายคล้ายคลึงของ ดับเบิลยู สองศูนย์สี่
อ่า
ซึ่งมันเป็นกลิ่นเบนซ์ในยุคใหม่ๆ
ใช่
แล้วกลิ่นแบบนี้
ใช่ครับ
หน้าจอตรงกลางก็มีความละม้ายคล้ายคลึงกับ ดับเบิลยู สองศูนย์สี่
ใช่
และ ดับเบิลยู สองศูนย์สาม ตัวท้ายๆ
ใช่แล้ว
นะเออประมาณนั้น
ถ้าเป็น E-Class ก็ละไมคลายพวก สองหนึ่งหนึ่ง อะไรอย่างงี้นะ
ใช่ครับ
ที่เป็นช่วงวิทยุตรงนี้นะครับ
ถูกต้องครับ
แล้วปุ่ม control ตรงยางทุกอย่างตรงกลางก็ยังสภาพสวยงามเลยนะครับผมไม่มีแตกหักเลย ที่ที่เคบุหรี่ผมจุดบุหรี่ตรงนี้ยังมีช่องนี้ยังให้อยู่นะครับ หัวเกียร์นี่โลโก้ Mercedes-Benz นะ ก็ต้องบอกว่าเบนซ์ยุคใหม่เขาชอบเน้นหัวเกียร์ให้เป็นแบบหนังดำแบบนี้นะ
ครับ
สวยงามมากเลยนะครับผมแล้วก็คันนี้มาเป็นพร้อมกับระบบเกียร์อัตโนมัติแล้วก็มีระบบ Tiptronic มาให้ด้วยนะครับ
ครับ
ที่วางของตรงกลางเลยก็ยังสภาพทุกอย่างสวยงามนะครับผมตรงที่วางแก้วได้ใบหนึ่งก็วางของกระจุกตรงนี้ได้อีกด้วยนะครับอยากพี่ก๊อฟดูนิดนึงที่ผมบอกว่าผมเป็นคนขับใช่ไหม headroom ผมเหลือเยอะดูดิ
อ่า
เนี่ย
โป่งอ่ะ
นี่หนึ่งกำปั้นเนี่ยเอาหลังพิงเลยนะหนึ่งกำปั้นตั้งๆอ่ะกับอีกครึ่งกำปั้นอ่ะ เฮ้ยมันนั่งสบายเลยนะ
ใช่ครับ
สำหรับคนร้อยเจ็ดสิบเจ็ดอย่างผมยังขับได้ขนาดเนี้ยหัวหัวเหลือๆแล้วก็เขาเรียกว่าอะไรนั่งในตำแหน่งที่ผมนั่งขับจริงๆแล้วอะ
ครับ
ถ้าใครหาอยู่ก็อย่าไปมองแค่ว่าข้างนอกมันเล็กนะ
ครับ
ข้างในโปร่งมากครับ
มาต่อที่ แผง <coughs> ประตูฝั่งคนขับกันบ้างนะครับ
ครับผม
แผงประตูฝั่งคนขับอยู่ในสภาพที่ดีและสวยงามนะครับไฟมุมประตูติดนะครับแต่ฝั่งนู้นไม่ติดเมื่อกี้เดี๋ยวผมจัดการให้ทำให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ
ใช่แล้ว ใช่ครับ ใช่แล้วครับ
ครับดูครับ
มาแล้วก็นี่เลยทุกอย่างสวยงามเลยตรงนี้ผมเป็นลายแบบอวกาศนะครับผมสภาพถือว่ายังสวยงามเลยปุ่มตรงนี้ก็ไม่ลอกเลยนะครับมากระจกไฟฟ้าต่อเลยนะครับลง
ครับ
ขึ้นนี่ลื่นๆใช้งานได้ปกติอยู่นะครับอ่ะเดี๋ยวลงปรับข้างไฟฟ้าให้ดูอีกทีนะครับ ปรับข้างไฟฟ้ากันต่อเลยกดไปทางขวา ซ้าย ขึ้นแล้วก็ลงนี่แล้วรุ่นนี้มันพับกระจกได้นะเมื่อกี้ผมก็ลืมกดให้ดูนี่พับเข้าเห็นไหม
ครับ อ่า
ใช้งานได้ครบปกติทั้งซ้ายทั้งขวานะ
อันนี้คุณติดเครื่องอยู่ปะ
ติดเครื่องอยู่
เออผมได้ไอไอไอร้อนมาจากด้านหลัง
แต่ไม่ได้ยินเสียงเครื่องเลย
แต่เสียงเครื่องไม่ได้ยินเสียงเลย
ใช่
เสียงเครื่องเงียบกริบนะครับ
ใช่ครับผม
มาต่อกันที่เบาะฝั่งคนขับนี่คือเบาะที่ถูกใช้งานมากที่สุดนะครับเป็นไง
สภาพสวยงามเลยครับ
เบาะเดิมหนังเดิมจากโรงงานนะครับ
ใช่แล้ว
อ่า
มาระบบไฟฟ้าต่อเลยเดินหน้า
จัดไปครับ
ฟืบถอยหลัง นี่ใช้งานได้ปกตินะครับ แล้วก็พนักพิงเลยขึ้น แล้วก็ลงนี่ใช้งานได้ปกติเลยนะครับ แล้วก็ไอ้ที่ผมบอกช่องกระจุกกระจิกใส่ของนี่ฝั่งคนขับก็มีนะ
ครับ
นี่สามารถสอดใส่ของตรงนี้ได้นะครับผมแล้วก็สครับเพจ Mercedes-Benz นี่ต้องบอกว่าสวยงามทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับ
ครับ มาต่อกันที่ด้านพวงมาลัยของเขากันนะครับ พวงมาลัยของเขาเป็นพวงมาลัย multifunction นะครับ เป็นพวงมาลัยเดิมแบบนี้มาจากโรงงานนะครับและสภาพพวงมาลัยสวยครับ
ใช่แล้ว ใช่ครับ
อ่า เห็นไหมฮะ
นี่ไงสภาพหนังทุกอย่างสวยงามมากๆเลยนะครับผมแล้วก็พวงมาลัย multifunction ทุกอย่างใช้งานได้ครบปกติเลยนะครับ
ครับ
หน้าจอเรือนไมล์เลยก็สภาพใสสวยงามมากๆนะครับผมแล้วรถคันนี้วิ่งมาเพียง หนึ่งแสนห้าหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ด กิโลเมตรเท่านั้นนะครับผมร้านและยืนยันการันตีว่าไม่มีการกรอไมล์เด็ดขาดนะครับ
วิ่งโคตรน้อย
ใช่แล้ว
นะครับ และจอสวยมากให้ดูอีกรอบนึงดูดิ
นี่แล้วก็มันก็สามารถกดดูฟังก์ชันพวกนี้ได้นะใช้งานได้ปกติเลยนะ
น่าเป็นไง อ้อ
สวยงาม
เฟี้ยว เดี๋ยวรอดูราคาตอนท้ายก็ฟ้าว้าวเลยนะครับ
ใช่ครับผมอ่ะตอนนี้ก็จะมีที่บังแดดนะครับผมมีกระจกแต่ไม่มีไฟแต่งหน้าแบบนี้มาจากโรงงานนะครับ
ครับ
ตรงกลางเลยไฟนี้ก็ติดครบปกติเช่นกันนะส่วนฝั่งข้างซ้ายเปิดออกมาเลยฟึบนี่ก็ได้มีกระจกไม่มีไฟแต่งหน้าแบบนี้มาจากโรงงานนะครับ
มาต่อกันที่แผงประตูฝั่งคนนั่งด้านหลังกันนะครับ สวย สวยงาม
ใช
สวย่มาก ไฟมุมประตูไม่ติด
ไม่ติดเดี๋ยวจัดการให้
แต่เดี๋ยวจัดการให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย
ครับ ใช่แล้ว
ลำโพงนะครับ ทุกอย่างสวยงามนะครับ
นี่เลยโครเมียมเงาวับสวยงามเลยครับแล้วก็ลายวางกาศนี้ด้วยเห็นไหมก็สภาพนูนสวยงามมากๆเลยนะครับมากระจกไฟฟ้าต่อนะครับอ่ะเดี๋ยวสักครู่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตตัดกล้องนิดนึงก็
จัดไปครับ อ่า อ่า
แป๊บหนึ่งนะครับ อ่ะกดปลดล็อกก่อนกระจกไฟฟ้าเลย ลง ขึ้นนี่ยังคงลื่นๆใช้งานได้ปกตินะครับ
มาต่อกันที่ฝั่ง
มา
<coughs> ซ้ายกันบ้างนะครับ
ฝั่งด้านซ้ายนะครับผมสภาพปัดแผงประตูเขาก็อยู่สภาพสวยงามขาวสะอาดเช่นกันนะครับลายตรงนี้ที่เป็นสีเงินอวกาศนะก็ยังนูนสวยงามมากๆเลยนะครับช่องลำโพงด้านล่างไม่มีแตกหักเลยแล้วก็ไฟมุมประตูนี้ไม่ติดเช่นกันเดี๋ยวจัดการให้เอาให้ติดปกติไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ
<coughs> ครับ ครับ ครับ
กระจกไฟฟ้าเลยลง ขึ้นนี่เป็นออโต้ลื่นๆใช้งานได้ปกติทั้งซ้ายทั้งขวาทั้งคันกันเลยทีเดียวนะครับ
พอเป็นตัวท็อปก็จะให้กระจกออโต้มา
ใช่
ทุกบานนะครับ
ทุกบานเลยใช้งานได้ปกติเลยนะครับ
ใช่ครับ ครับ
มาต่อกันที่เบาะด้านหลังเลยสภาพเบาะหนังเขาบอกเลยว่าสภาพใหม่และสวยงามมากเช่นกันนะหนังเรียงหนังสวยงามไม่มีขาดเลยได้เรียงสวยงามไม่มีร่นไม่มีปีเช่นกันนะครับทั้งตัวรองก้นแล้วตัวพนักพิงเลยนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็อย่างที่ผมบอกให้ดูเมื่อสักครู่นี้เห็นปะลองดูนั่ง headroom ผมอะ
ดูดิ
นี่หนึ่งกำปั้นกับอีกครึ่งกำปั้นเนี่ยโดยที่ผมนั่งหลังพิงสนิทด้วยนะ
คือคือไม่ได้แค่ใช้งานในเมืองนะ นั่งต่างจังหวัดอะก็ไม่ขี้เหร่เลยนะผมบอกเลยนะ
เฮ้ยถ้า ถ้าให้ผมนั่งออกต่างจังหวัดผมไปนะ
เอาดิ
เนี่ยเอาพอหมอนขึ้นเนี่ย ดูดิ headroom ก็เหลือ legroom ผมก็ยังถือว่านั่งได้สำหรับคนหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะ
ครับ
ก็ถือว่าเป็นรถไซส์ที่แบบผมว่ามันดีอะดีไซน์มาค่อนข้างดีเพราะว่าคนมองภายนอกอาจจะมองเหมือนมันเล็กหรืออะไรแต่ภายในเนี่ยทั้งหน้าหน้าที่ให้ดูแล้วว่าโปร่ง
ครับ
ด้านหลังก็โปร่งเช่นกันแล้วก็ไหนจะสัมภาระและความอเนกประสงค์ของเบาะแบบเขาที่เป็นทรงแบบฮัชแบ็กแบบนี้ด้วยนะครับผมก็ใครหาอยู่อย่าช้าละกันเบนซ์แฮชแบ็กนี้เราไม่มีบ่อยแน่นอนครับ
ทดลองขับจริงนะครับกับเจ้า A-Class A หนึ่งเจ็ดศูนย์ คันงามคันนี้นะครับคุณผู้ชมครับ ผมนั่งอยู่ด้านในนะครับคุณผู้ชมครับ ถ้าหลับตานะครับ ให้ทายเนี่ย จะไม่รู้เลยว่าเรานั่งอยู่ในรถแฮชแบ็กแบบนี้
ใช่แล้ว
นะครับ feel เหมือนนั่งเบนซ์ธรรมดาทั่วไปเลย
ใช่
เพราะว่าเขาโปร่งมากนะครับ ดูสิ โอ้โห เหลือเชื่อนะ
ใช่เพราะว่าโดยเรามองข้างนอกแล้วเอ้ยเราจะเหมือนว่าแบบทรงแบบแฮชแบ็กนี้จะนั่งสบายเหรอด้วยแบบปกติที่เราเจอกันบ่อยๆเนอะ
เออ ครับ
เฮ้ยแต่คันนี้พอเข้ามานั่งมันเปลี่ยนความคิดได้เหมือนกันนะ
เขาทำดีไซน์มาได้ดีเลยทีเดียวนะ
ใช่แฮชแบ็กก็สามารถโปร่งได้เช่นกัน
ข้าง ข้างนอกเนี่ยดูน่ารักตะมุตะมิ ดูเป็นคนมีสไตล์ แต่แฝงด้วยความหรูนะครับ
ใช่
เอ้ย เมื่อกี้ปัดน้ำฝนเป็นยังไงวะดูดิ
อย่างนี้อย่างนี้อ่าดูดูดู
อ่า ขอ ขอดูอีกรอบนึงอ่า
อ่า
เป็นไง ได้อยู่ ได้อยู่
คือต้องบอกว่าด้วยเหตุผลนะวันที่เขาเป็นป้ายแดงแล้วกัน
ครับ
เขาบอกว่าไอ้ปัดน้ำฝนแบบเนี้ยเขาบอกว่ามันสามารถกินพื้นที่ได้กี่เปอร์เซ็นต์นี่แหละจำไม่ได้แล้วนะแต่เขาบอกว่ามันจะเยอะพื้นที่จะใช้งานได้เยอะเยอะกว่าที่ปัดแบบตามกันแบบนี้
อ่า ครับ อ๋อ ดีไซน์มาแล้ว
ดีดีดีดูดี
ดูนะครับ แอร์เย็นครับ
ใช่
ดูนะครับ ทุกอย่างสวยงามนะครับ
ใช่ครับ
วิทยุติดไหม
เปิดติดดิ
นี่ เห็นไหมฮะ
นะ
ติดเลย
แต่แต่เดี๋ยวเดี๋ยวลิขสิทธิ์ปิดก่อน
อ่ารีเสียงก่อนอ่า นะครับ
อ่ะตอนนี้ไปได้ขอคลิกดาวหน่อย
จัดไปครับ ดูเธอวิ่งนี่ครับ นี่เปิดคันเร่งปุ๊บตัวปลิวเลยนะครับ
นะสไตล์
อ่า
A-Class เขาก็จะแบบเน้นความคล่องตัวแล้วกันกดก็เป็นมาเลย
ครับแต่แต่เราทำความเร็วได้ไม่ค่อยเยอะนะครับ เพราะว่าวันนี้วัน่เสาร์รถเยอะมากครับ
ใช เยอะเยอะมากจริงแล้วก็ช่วงนี้ก็ฝนเริ่มตกด้วย
ครับ
อ่ะอีกทีก็ได้
อ่าไปครับ
นะ นะ
ดูดิ เปิดปุ๊บมาปั๊บเลย
มาปั๊บเลยแล้วก็มาได้แบบรวดเร็วทันใจมากนะ
ดีครับ อ้าว
นะอันนี้คือแบบ kick down ธรรมดาไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวขอต่อที่อันนี้ไม่มี
ครับ
Tiptronic ด้วย
ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตโยกลงก่อนนะครับนี่อันนี้ไปที่หนึ่งนะ
อ่า ครับ
ปื๊ดไปหนึ่งสอง สาม สี่ แล้ว อ่ะอันนี้เป็น S และเป็น D แล้วก็ปกติเลยคือผมจำตัวทั้งหมดไม่ได้ว่ามีกี่เกียร์แต่ว่าก็คือใช้งานได้ปกติครบถ้วนทั้งหมดนะเพราะด้วยความเร็วเราใช้อาจจะไม่ได้สูงมากก็เลยอาจจะไม่ได้ขึ้นเกียร์บนสุดแต่ว่า
ครับ ครับ มันขึ้นเกียร์ห้าไม่ได้เพราะเมื่อกี้คุณขับช้ามาก
ใช่เพราะความเร็วเราไม่ถึงอันนี้ก็เป็นปกติอยู่แล้วที่เขาจะไม่ยอมเข้าให้เพราะว่ารอบมันไม่ได้นะแต่อันนี้การันตีเลยว่าถ้าคุณผู้ชมใช้เนี่ยคือระบบทุกอย่างปกติทั้งหมดแน่นอน
ครับ ครับ การันตีครับผม
ใช่เพราะว่าคันนี้อย่างที่พี่ก๊อฟบอกเลยคันนี้ผมใช้อยู่ประมาณนึงเลยแหละ
อ่า ใช่
ขับวนไปวนมาอะไรอย่างนี้อยากเอ้ยเพราะด้วยความที่ว่าเราไม่เคยได้สัมผัสไง
ครับ
ก็ขอสัมผัสแบบ feeling มันได้ลองขับวนไปวนมาก็ผมว่าผมชอบนะ
ผมก็ชอบอยากได้มานานแล้วตัวเนี้ย
มันก็ มันก็ชอบก็เฉงดีอ่ะ
เพลงมันดูแบบ มันดูเท่อะ
ใช่แล้วก็เครื่องยนต์บอกเลยว่าสมบูรณ์ครับผมเมื่อกี้ที่กดให้ดูเลยก็อัตราเร่งทุกอย่างมาปกติเลยครับแล้วก็เกียร์เปลี่ยนนิ่มปกติมากๆครับผมไม่มีกระตุกไม่มีชักกระเยอะนะ
เออ ครับ ครับ
แล้วก็ช่วงล่างก็สมบูรณ์ครับไม่มีเสียงกุกกักเลยแล้วก็ feel ของเขาอ่ะผมให้เป็นแบบ สไตล์ใกล้เคียงกับแบบ C Class แล้วกันแต่ว่าจะเป็น
อ่า
C ที่แบบ C ในทางที่แบบกระด้างขึ้นไปจาก C Class อีกนิดนึงอ่ะ
อ่า
แต่ทั้งหมดทั้งมวลอย่าลืมบนพื้นฐานนะว่าเบนซ์จะกระด้างสักแค่ไหนมันยังมีความนุ่มนวลในสไตล์เบนซ์สูงมากอยู่ดี
ถูกต้องครับมันไม่ได้กระด้างแบบโยกหัวแบบรถวัยรุ่นแต่งงั้นไม่ใช่นะ
ใช่กระด้าง
อ่า
กระด้างในความเป็นเบนซ์ยังไงก็ยังนุ่มอ่ะ
ใช่ครับ
กระด้างเบนซ์ยังไงก็ยังนุ่มอยู่ดีอ่ะก็
เรียกว่า firm เนี่ย
อ่าขอใช้คำนั้นดีกว่าผมผมนึกคำพูดไม่ทัน
อ่า firm
firm firm ใช่มัน firm ก็สำหรับคนที่ใช้ในเมืองเนี่ยด้วยไซส์ของตัวรถเขาเนี่ยก็ทำให้เวลาขับเข้าออกซองอย่างเงี้ยง่ายมากส่วนคนที่ใช้ต่างจังหวัดคุณผู้ชมลองดูผมนั่งดิ
ครับ อ่า
headroom อย่างที่ให้ดูไปแล้วก็เหลือใช่ไหมแล้วก็ความโปร่งเขาแบบทัศนวิสัยเนอะ
ดูดิ ครับ
เดินทางใกล้ๆต่างจังหวัดเงี้ยรู้สึกมันไม่อึดอัดอะเวลานั่งไปทางต่างจังหวัดไกลๆช่วงล่างเครื่องยนต์กลไกของเบนซ์ยังไงก็นั่งสบายแน่นอนครับ
ไม่เหนื่อยด้วย
ใช่
นะครับอ่าต้องมาลองขับกันดูนะครับ
สบายๆเลย ใช่
แต่ถ้าช้าก็ พลาดแน่นอนเพราะว่าราคาที่ผมเปิดให้นะครับโคตรถูกเลยครับ
ใช่แล้ว
กับสภาพรถแบบนี้อ่ะ
ครับผม
ดูดูให้เต็มตา
สวยงาม
เป็นไง สวยงาม
ใช่แล้ว
นะครับ อย่าลืมนะครับคุณผู้ชมครับว่าจะคัดเลือกสภาพรถรุ่นนี้เนี่ยผมบอกเลยว่ายาก
ใช่
เพราะว่าผมเนี่ยด้วยความชอบส่วนตัว
ใช่
อยากจะเล่นมานานแล้ว <laughs> ก็เลยเนี่ยคัดสภาพมากว่าจะได้เนี่ยหูนานนะจนท้อจนจริงๆแล้ว
นาน
คือ
หนีไปเล่นหนึ่งเจ็ดหกเรียบร้อยแล้ว
เออหนีไปเล่นตัวอื่นแล้วอ่ะ
ใช่
คือแบบคือท้อการคัดสภาพอ่ะแต่อันเนี้ยเขาเสนอขายมา
ใช่
แล้วดันได้รถที่สวยงามมากนะครับคุณผู้ชมครับ
ใช่ครับ
เลยเอามาฝากกันนะครับตัวนี้อย่าลืมว่าเป็นตัวท็อป Avantgarde นะครับสีไม่ต้องเก็บภายในไม่ต้องเก็บ
ใช่ ใช่ครับ
เครื่องเกียร์ช่วงล่างสมบูรณ์มากเอาไปสำเร็จรูปสามารถใช้งานได้เลย
ใช่
นะแล้วราคาเดี๋ยวนี้โอ้โหว้าวเลย
ผมว่า ใช่เพราะผมว่าเดี๋ยวนี้ราคามันดีมากแล้วคือคุณผู้ชมได้ขับรถฮัชแบ็กที่เป็น Mercedes benz อ่ะ
ครับ
ผมว่ามันก็ยังดูดีอยู่นะแล้วก็ใช้ในเมืองเนี่ยผมว่ามันคล่องมาก
คล่องครับเพราะว่าอุ้มก็ขับบ่อยกับผมอยู่นะครับจัดไปครับ
<laughs>
เท่าไหร่ดี สองแสนสามหมื่นเก้าพันบาทพอเอาไปเลย
โหสองแสนกว่าบาทได้ขับเบนซ์หน้าตา
ได้ขับเบนซ์แล้วนี่คือเบนซ์นะครับ
ได้ขับเบนซ์หน้าตาใหม่ๆแบบนี้แล้ว
ถูกไหมฮะคุณลองไปดูก่อนราคาใน
ใช่
รถญี่ปุ่น
ฮะ
คนชอบรถญี่ปุ่นก็ไม่ว่ากันนะ
ครับ
คนชอบรถยุโรปอยากได้ทรงนี้ลองเปรียบเทียบราคากับรถญี่ปุ่นก่อน
โอ้ย
นี่มันราคาญี่ปุ่นแล้วนะ
ใช่ดิ
สองสามเก้านะครับให้แล้วถูกแล้วขออนุญาตอีกทีครับผม ไม่ลดเลยแม้แต่บาทเดียวนะครับ
ครับ
ท่านใดพร้อมจบราคานี้โทรได้เลยครับแล้วพบกันใหม่คลิปหน้ากับ Mega Moto ครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์
กด subscribe ไว้นะครับ
Mega Moto เย้